เฮ้ย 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 โอ้ย เป็นไร
โดนโอ้ย
ช่วยด้วย โอ้ย เฮ้ย เป็นไร ระวังตัว
สวัสดีครับผมฟลุ๊คjungle2นะครับ ครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเดินทางไปหาท่านอาจารย์ มูเซอร์นะครับ ก็ไม่รู้เนี่ยว่าท่านอาจารย์อยู่หรือเปล่านะ ก็ผมเห็น FC เนี่ยคอมเมนต์มาว่าท่านอาจารย์เนี่ย ไม่อยู่นะทุกคนก็ท่านอาจารย์เนี่ย ไปกับคิงนะ ก็ ผมเนี่ยก็จะกลับไปดู ลุงคนนั้นนะ ว่าตอนนี้แกปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ก็ลุงคนนั้นก็แกเนี่ยก็ไม่ใช่สมิงนะทุกคนแกคือ คนหาของป่าจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าแกเป็นสมิงเนี่ยแกก็คงทำร้ายผมตั้งแต่วันนั้นแล้วนะทุกคน แต่ว่าวันนั้นน่ะ แกเนี่ยไม่ได้ทำร้ายผมนะครับแต่แกเนี่ยก็สภาพแกไม่ เหมือนจะไม่ไหวนะ ผมก็ได้พาไปที่พักของท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเข้าไปหาแกนะครับ ก็ ลุงเขาเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับทุกคน ก็ผมคาดว่าน่าจะปลอดภัยนะครับเพราะว่า อยู่ในเขตของท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย มันปลอดภัยนะทุกคน ก็ไอ้พวก สิ่งไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่สามารถแบบ เข้าไปในเขตของท่านอาจารย์ได้นะทุกคน ผมก็เดินทางมาคนเดียว อีกแล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ สมุนไพรที่ผมจะไปตามหาเนี่ย ก็คือปลาไหลเผือกนะครับทุกคน ก็สรรพคุณของเขาเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไป หามานะทุกคน ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองเอามาขายดูนะครับ ก็ไม่ได้ขายจริงจังนะทุกคน ก็ถ้าใครสนใจเนี่ย ก็ทักมาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ย จะไปหานะก็ ลุงผมเนี่ยบอกเอาไว้นะ ว่า ลุงเนี่ยไปเจอไว้กอหนึ่งนะทุกคนในป่าลึกเลยนะครับ ก็ผมไปถามลุงมานะว่า ลุงเนี่ยพอจะรู้จักกับปลาไหลเผือกหรือเปล่า ลุงผมก็บอกว่า ลุงเนี่ยไปเจอไว้กอหนึ่งนะครับ แต่ว่าอยู่ป่าเนี่ยก็ค่อนข้างลึกเลยนะทุกคน ก็ผมไม่รู้นะว่าเขาขายกันยังไงนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะ พิจารณานะก็ดูวิธีการนะว่ามันเอายากหรือเปล่านะครับทุกคนแล้วระยะทางเนี่ยที่เราจะไปเอาเนี่ย มันไกลหรือเปล่านะก็ผมก็จะ คิดอีกทีหนึ่งนะครับ ครับทุกคนเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับก็ไปรอดูนะว่าวันนี้ผมจะเจออะไรหรือเปล่านะครับทุกคน ครับทุกคน ก็ <coughs> วันนี้อากาศก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็รู้สึกเนี่ยสดชื่นมากเลยนะครับ ก็แถวบ้านผมเนี่ย เมื่อวานก็ฝนตกนะครับทุกคน ผมก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยนะ ก็มันตกทั้งวันเลยนะครับ ก็สภาพอากาศก็แปลกเลยนะครับ เพราะว่านี่มันเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าฝนมันตกนะเมื่อวานนะครับ อันนี้อากาศก็เลยดีนะครับ แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ <coughs> อากาศแถวบ้านผมนี่ก็จะทึบมากเลยนะครับทุกคน ก็ไม่สามารถเข้าไปในป่าได้เลยนะ ก็เดี๋ยววันเนี้ยผมก็จะกลับไปดูลุงคนที่ผมเคยช่วยเอาไว้นะครับ ก็จะไปดูนะว่าลุงเนี่ยสบายดีหรือเปล่านะครับ ก็ผมบอกว่าให้ลุงอะอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ เผื่อท่านอาจารย์เนี่ยจะกลับมานะทุกคน ก็ผมคาดว่าท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยก็น่าจะกลับมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่กับลุงแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย เหมือนผมเจอคนวิ่งไปเลยนะทุกคน แต่ว่าเหมือนมันไม่เจอผมนะครับ แต่ผมเนี่ยเจอนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แต่ว่ามันอยู่ตรงนู้นนะทุกคน ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เหมือนหางตาผมเนี่ยจะไปเห็นนะ ก็ไม่รู้นะใครนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับทุกคน ก็ผมก็กลัวจะเป็นไอ้โจรกลุ่มโจรที่มันแปลงกายได้นะทุกคน ก็ไม่เชิงว่าเป็นสมิงนะครับ แต่ว่ามันสามารถแปลงกายเป็น <coughs> เสือได้นะครับทุกคน ก็อันนี้ท่านอาจารย์บอกผมมาเองเลยนะ ก็ อุ้ย ผมเจอตัวแล้วทุกคนแต่มองไม่ชัด ผมจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เฮ้ย เหมือนมันจะอยู่กันแค่ คนเดียวนะ
อ้าว ลูกศิษย์ไอ้มูเซอร์นี่หว่า
ไม่ใช่
เฮ้ยมึงเองเหรอมึงอย่าทำเป็นจำไม่ได้ วันนั้นมึงมากับใครมึงจำไม่ได้เหรอมึงทำใครไว้
ใครอะพี่
มึงยังจะมาพูดอีกนะว่าใคร
มันมากันสองคนนะทุกคน
วันนั้นถ้ากูไม่หายตัวนะ กูเรียบร้อยแน่นอน มึงทำลูกพี่กูได้ไง
ไม่พวกพี่เป็นใครเนี่ย
มึงอย่าทำเป็นจำไม่ได้ กูรู้ว่ามึงคือศิษย์ไอ้มูเซอร์
มูเซอร์ผมไม่รู้จัก
ตีมันก่อน ไปต้อนมันนะ มึงอย่าหนี มึงหนีนะมูเซอร์กูจะไม่ถอย
คน
เห็นไหมมันวิ่งแล้ว
ผมต้องใช้วิชาก่อนนะ
มันไปไหน
วิชานี้ผมไม่ได้ใช้นานแล้วนะ แต่ผมจะลองใช้ดูนะว่า มันยังใช้ได้ผลอยู่หรือเปล่านะครับทุกคน
มันไปทางไหนวะ ทำไมมันไวลงไอ้ศิษย์ไอ้มูเซอร์มันเนี่ย เมื่อกี้มึงเห็นไปทางไหน
เดี๋ยวผมจะเล่นงานมันทีละคนนะทุกคน
มันก็หายไป กูจับมันได้นะ ตอนมัน จับมันได้ ทรมานมัน เออ หามันก่อน มาทางนี้ กูได้กินมัน
ตอนนี้พวกมันตามหาผมอยู่นะทุกคน
หนีไม่พ้นแล้ว รอบนี้ไม่ปล่อยมันไว้แน่
มันจะเป็น
มึงทำอะไรกูไว้รอบที่แล้ว
ไอ้สมิงตัวนั้น ที่ท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย
อย่ามัวแต่หัวเราะ มึงก็
ได้สู้กับมันนะทุกคนแต่ว่าวันนี้มันเอาพวกมาด้วยนะครับ
มันไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องห่วง เมื่อกี้กูได้ยินมันย่องย่องมาทางนี้เดี๋ยวข้าจะจัดการมันเองแถวๆนี้เลย มึงอยู่ไหน ใจเย็น จับตามองดีๆลูกศิษย์ไอ้มูเซอร์นี่ มันไม่ธรรมดานะเว้ย
มันยังไม่เจอผมนะ แต่ผมจะไม่รอให้พวกมันแปลงกายนะทุกคน
ไปอยู่ไหน มึงมองไหม อ้าวเฮ้ยนี่ มึงอยู่กับกูก่อน ดูทีนี้มันยัง เนี่ย มึงไปทางนี้ มึงฟังดีๆไอ้บู มันไม่ธรรมดาด้วย มึงเดินไปช้าๆนะกูจะไปทางนี้ มันข้าได้กินมัน อยู่แถวนี้เลย
มันไม่เจอผมนะ
ไม่ต้องรีบเดิน ดูดีๆ ข้าว่ามันอยู่แถวนี้แน่เลย กูจับมันได้จะกัดคอมันก่อนเลยไอ้หมอเนี่ย อยู่ไหน ออกมาแล้ว
กูบอกว่าให้มึงไปข้างล่าง
ไปข้างล่างอีก ข้าว่ามันไม่รอดแน่งานนี้ ข้าจะจัดและจัดการมันเอง
นี่ไอ้บูเซอร์ จะออกมาไหม
มึงไปอยู่ไหน อย่ามัว
มึงจะ
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอ้ยเป็นไรโดนกูตด
นายช่วยด้วย โอ้ยเออ
เฮ้ย
เออ
มึงเป็นไร
เออ ระวัง
มึงเป็นไร มันทำอะไรมึงมันอยู่ไหน
ข้าก็ไม่รู้
ไอ้หมอนี่มันมีของดีนี่หว่า
อยู่ดีๆก็มีอะไร
มึงนี่ชอบเล่นรอบการจริงๆ เมื่อกี้มันมายังไงมึงเห็นตัวมันไหม
ข้าไม่เห็นเลย อยู่ดีๆข้าก็ได้ยินแต่เสียง
ดีไม่เป็นอะไร แต่มึงระวังนะ
แต่แม้มันมีของแค่ไหน
ฟันมัน
มันยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันจะ
หลายทีเลยนะทุกคน แต่ว่าไม่เข้านะ
ข้าว่ามันไม่ธรรมดา มันหายตัวได้แน่เลย
คือเมื่อกี้มึงเห็นตัวมันเลยใช่ไหม
ใช่ แต่อยู่ดีๆ มันก็ไม่ไปไหนเลย
ตามผมมาเลย
ไม่รอด
ดีกว่าหรือว่าตอนนี้มันมองเราอยู่ รู้สึกไม่ดีเลยวะ หมอนี่มันหายตัวได้เหรอ
หายตัวได้แน่เลย มันหายไปไง กินมันเข้ามาใกล้กู มาแล้วหมอนี่ กูรู้สึกว่ามันจะมาตามเราเลย ข้าเริ่มได้กินเข้ามาใกล้ขึ้น
มันกำลังตามหาผมอยู่นะทุกคน แต่ว่า มันเนี่ย มั่วนะ ก็เมื่อกี้นะครับผมได้ฟันเพื่อนมันเนี่ย หลายทีมากเลยนะทุกคน จนเสื้อมันเนี่ย ขาดนะ แล้วผมเนี่ยได้เห็นกับ ยันแปลกๆนะทุกคน ยันเนี่ยอยู่กลางหลังมันเลยนะครับ ก็เหมือนจะเป็นรูปเสือด้วยนะทุกคน ตอนผมฟันเนี่ยผมเห็นจริงๆเลยนะทุกคน แต่ว่าผมฟันไม่เข้านะ แต่ว่าเสื้อมันเนี่ยขาดนะทุกคน ก็มีคนก็ตามหาผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ผมเนี่ยก็จะรีบกลับดีกว่านะทุกคน แต่พวกมันเนี่ย ไม่น่าจะรู้ ที่ของท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับทุกคน โอ้โห เกือบไม่รอดแล้วนะครับทุกคน มันเนี่ยเกือบจะหาตัวผมเจอแล้วนะ มันเนี่ยเข้ามาใกล้ผมจัดเลยนะทุกคน แต่ว่ามันเนี่ยไม่เจอผมนะ ก็คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะครับทุกคน ผมก็ต้องตีซื่อบื้อก่อนนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเนี่ยเป็นใครนะทุกคน แต่เหมือนที่มันบอกว่ามัน โดนอาจารย์มูเซอร์กับผมเนี่ยจัดการวันนั้นอะ แล้วมันแปลงกายได้เนี่ยผมก็พอจะนึกออกแล้วนะว่ามันคือใครนะ แต่ว่าวันนี้มันมากันสองแล้วนะ ก็ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็ยังไม่รู้นะทุกคน ก็ผมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปบอกเขาแล้วว่า พวกมันเนี่ย เริ่มอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วนะทุกคน ก็เหมือนที่ลุงคนนั้นบอกเลยนะทุกคน พอลุงคนนั้นนะเขาเจอมามันอยู่กันหลายคนมากเลยนะ ครับทุกคน วันนี้ผมก็ไปไม่ถึงท่านอาจารย์มูเซอร์นะ ก็ ไม่ กะว่าจะไปดูลุงเขานะก็ไปไม่ถึงนะทุกคนก็ไปเจอกับไอ้โจรสองคนนี้ก่อนนะ ก็ต้องหนีก่อนนะครับต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับทุกคน ผมหวังว่าลุงเนี่ยก็ปลอดภัยอยู่นะ ครับทุกคนเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ